លោកមួយក្លុំម៉ាន
แต่ก็ถ่ายคลิปติด แต่ก็គេថា ថាติด จะโอ้ จะอ่างติด
ចូលរបាលអីមិនបានលៀង ណាថាមក <laughs> យកមកពីមេឃប
แต่ก็ថា เฮ้ย ดู
អូនប៉ាក់វាលៀង
มีเด็กบ่
ប្រុសដេកម៉ាញ់អើយ เดี๋ยวแม่มได้นะ
บ้านนอก บ้านใน บ้านนา
ดอกก็หน่วยเอาเหย เรื่องดอกเอาดิ
อ่ะ แม่เวียนเอาต่อ แม่เวียนเตือนเต่าไอ้เยอะเส้นวะ
เออ เงือกสำหรับเหย
เออ สำหรับยังไงโต
สำหรับยังไงโต
เออ
เออ ไม่จ้ะ ยายทวดขี้เกียจเอาหลานก็
อยู่ยังไง อยู่ไปหน้าห้อง
เออ พาน้องเล่นหน่อย น้องไบร์ท
เออ
จนไปอยู่ในคอกติล่าเล่นกับหลาน เข้าไปอยู่ในคอกติล่าเล่นกับ
เออ มันเอา
เปิด
โอ้ย นกกระจอกเว้ย
กระจอก
เรียกใคร
ไปไหนน่ะ
เฮ้ย อย่าถ้าเก็บผัก
เก็บผัก เอาโทรศัพท์ไปด้วยบ่
เออ เคยห่างโทรศัพท์ที่ไหนล่ะ ถามได้ ถามแปลกแท้วะ ถามอยากมีเรื่องบ่ แม่แตงไทยไปไหนวะ
ดูภาพเนี่ยบอก
รำที่นางบานสีก็ได้เนาะ มันรับไปไง
อ่ะ มันเป็นดาตะบกว่ะ จะทอดอ่ะ
จะทอดซะ ทอดจิ้งหรีดกินกับส้มตำ นึกได้ เพิ่งนึกได้ ตำจะเสร็จแล้ว ไม่มีใครกิน ทอดนิดเดียว มาแล้วจ้า เอาผิด เดี๋ยวไปเห็นยายมึงนะ เดี๋ยวเห็นนมยายมึง เดี๋ยวนี้แหละนะ นมยายมึง <laughs> ยาย เด้อบิง ดิง อะเด้งเด้งเด้งดิง ชะ ชิงชิง จิงจิงจิง จะ จิงจิง นี่ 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 จิงจิง จิงจิง ดิง ดิง จิงจิง ดิง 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 อันชะ ชะ จิงจิง ดิง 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 จิงจิง โน่น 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 อาบิงจ้า แหล่คือยายตาเลย โอ้ มาเร็วแท้ จิ้งหรีด
ชื่อนุ่มแฟน นางแบกเฮ้ย
เอ้ย หนึ่งแบกเฮ้ย น้ายายสริน ដាក់น้ำแข็งเฮ้ยนี่ น้ำเคย
ដាក់តិច ដាក់គាត់ជាជា
ปนไหนก็พอให้
អឺជាពី ទៅ
อ่ะจริงๆอ่ะดิ้ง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 อ่ะบิงกินส้มตำไหมล่ะ เฮ้ยขนมจีนใส่กระชายนะคะตำขนมจีนใส่กระชาย แซ่บๆจิ้งหรีดทอดอยู่มองใดเนาะจิ้งหรีดทอด หนูกินปะ นี่หนูกินปะ ถาดใหญ่เกินถาดกินสองคน หนูเข้าไปอยู่ข้างในนะไอ้หนูนะนี่ไอ้หนูนี่ชุด
នៅខាងក្រៅខ្ញុំណាស៊ីបានទេចន្លោ
อ้าวนี่อ่ะมากินส้ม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 
ស៊ី ទេចុះវា នុំ
กินส้มกินส้มแน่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 
នួ ននុំវា នួននុំវានឹងថង
มาหน่อยนิ่งทอง ติ้งติ้งอ่ะดิ้งดิ้งเออยายเซนโปรเฮยเยอะโปรเยอะชนังใบเนาะค่ะ กระบงพร้อมเยอะไอ้เต้ นี่เนาะโอ้กันไก่ใครเล่น
อืม
เอามานี่มากันไก่ไม่ต้องแล้วโอ้โอ้มี
แม่จ้าเฮีย ទៅទៅ នោះ
ยิงเรียกหนูเรียกตุ๊กหนู
อ่ะหนู นี่ จีไหนทำไปซี่เหมือนหนูมือทองบวมเคยเมาเมา เคยเมาเมาหนูมือ
ស៊ីឡាស៊ីអីទេនៅនោះ
ไอ้เคยเมาเมา อ่ะเนาะ อันนี้ไปซี่บ้านเลย
បាន
สี่
อ๋อจูนหมอมันจึงเล่นปุบเหรอ เอ้ย ปุบไอ้จิ้มอ่ะแห่งตินติงติดพอง
ឡាផងជីវិតខ្លួនឯង3ថ្ងៃទៅមក
รอแต่ยังมัดแล้วนี่ ยังทอดไม่โกลซิไม่เนี่ยเอง
អានោះមក អឺអាគ្រុំទៅគួរ
ได้เลย
เอ๊ะมันแต่สมองไอ้เต้
ลูกสอกเนาะ
สมองมันก็ไม่ตี
เออนี่มีให้เวียนเจ๊
มาเด้อพี่น้องกินส้มตำจ้าอ่ะบิงบิงบิงกินข้าวบ่บิง
เสร็จเด้อ
กินขนมไปบิง
นี่ยบายมันเนี่ยยังดันจกเวลา
ยายจ้า จับสิบาย เสียงตัว สิบายให้ยัง
អញស៊ីហើយពីម៉ៃ
อืม
អឺអឺអឺ
เอาสิงานนี้ สิเสร็จเด้อ
ขนมหวานจ้ามาแล้วจ้าขนมหวาน
ยิงชิมหอยชิมตีเบียมันไปเอ็มยิงดะตีได้ไหม
ไปมาไปสลิมเนาะ
มัวมัว
คือมันเผาได้จริงๆ ภาษาอังกฤษมันเผาได้
នេះចេះទៅបុកស៊ីទេមិនទៀត
อยู่ว่าจืดหรือเปล่า
អញទេអញឃ្លានអញបុកលើបាញ់ឃ្លានអត់ទៅប្រែកអញបុកបាញ់ឃ្លានផងអញ
เออเจ้ายิงเคลียนได้ จับได้จื้อคำมานยืง
แน่น
หนูไปเล่นกับบิงบิงมาแล้ว ไปเล่นบิงมาเล่นถอดรองเท้าก่อน
บัดนี้ได้ยิงตะเปียนลู่ได้ทราบได้หนิค่ะทราบไหม
ถอดรองเท้าก่อน
ฮะ
สี่ห้อย หนึ่งซับลงไปเคลียร์ เคลียร์จะไงมัด น้องเห็นสิ
เอาโนเทตุกรอส
อายิงมือสิก๋วยเตี๋ยว
แค่กำลังเจียนโทรศัพท์ติดเลย
โอ้
หน้าก๋วยเตี๋ยวฮะ
เดี๋ยวขึ้นมาเลย
ขโมยส้ม
มันเป็นใครเจอลูกโป่งแล้ว
ในลูกโป่งนู่นล่ะ
นี่
ไม่ในลูกโป่งนู่นล่ะ
ยังไง
มัน
เอากระเป๋าวางไว้บนนั้น
ในลูกโป่งนู่นล่ะเอามานี่สิ
บอกว่าอยู่นี่
คือเรื่องใบเตียงซี่
นี่อยู่นี่นี่ลูกโป่ง
ยังพิมพ์เลยลงมาได้จ้ะ
ไป
ยังมาสิก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยว
ไหนไปเอามาเผื่อพี่ทำได้ไป ไปแล้วคนสวยไป
อาหารกลางวันกินก๋วยเตี๋ยวเตอร์
กินแทนที่
เอามานี่มาแกะให้มาแกะให้มา
บะซีใบฝึกเซน
กินบ่
ใบเตียวซีก็บ้านบะซี
กินไหม
ใบตรองใส่นี่
กินไหมนี่
เดี๋ยวมันก็
ลองแกะแล้วมันบ่กินอะไรคือไอ้ใบ
จี้ของผู้ใดนี่
เดี๋ยวมันก็ชี้ใบไปเออ
มันปาก
หนัง
ให้มันกินเลยนะ นี่นี่นี่ห้ามไปไหนอย่ากวนอย่ากวนไม่กวนไม่กวน
มาใส่บ่กินบ่
แม่ไปไหน
กินมาม่าแล้ว
แม่ไปไหนแม่ไปไหน
น้องถึงแม่เรียนเธอเอ้ย
กินมาม่าเผ็ดเกาหลีแล้ว
โอ้ย
อ้าว
จับไปเด้งเต้เจ้า
เดี๋ยวแม่ก็มาจะ
เป็นใครมาเอาทำแบบ
จะใช้เบิ้งน้องเด้อ
มากินหิวข้าว
โอ้ยอย่าพึ่งหิวเถอะตอนนี้หิวสั่นแล้ว
ไม่ต้องใครหนูอยากกินมาม่าเกาหลีอ่ะ
ไปซื้อมาสิ
แตงไทยพาไปซื้อหน่อย
หมดเด้อหมดเด้อสิบอกอายุ
แล้วไม่ได้ขาย มันค้าง
เมาข้าง
มากินส้มตำ รถเฮหมดเลย
แค่นั้นน่ะ
ห้อง
เฮอีฝนเฮลุง
จูรถแพงหมดติด
บายบายบาย
เอานี่
พาไปซื้อหน่อย
นี่
บอกว่ามันจะเกี่ยวเลย
แนนเดี๋ยวค่อยไปซื้อพี่ดูน้องก่อนให้น้านางมาก่อนเดี๋ยวพี่พาไปซื้อ เก็บไหม
นี่
มีจักบาทโตสื่อโตเบิ่งเงือดในโต
นามาดูสิ โอ้มีหลายยูเห็นอยู่น่ะ
ใจ
5 บาท ซื้อไม่ได้หรอกแค่นั้น
หยอดออมสินเลยลูก
อย่าแย่งซีไหน หนึ่งสองสามสี่ห้า มี5 บาทซื้อมาม่าไม่ได้
อ่า
เบิงซีรีส์อยู่
โอทาซีรี
โอ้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 
ให้เขาไปนั่งเบิ้งน้องกันเร็ว อีเนี่ยมันปอกสมแล้วมันบีบน้ำเปียกหมดน่ะ อย่าบอกให้มันกินเด้อแน่นพอแล้วเด้อ
จอระบซี
ไม่
กับพี่ใหญ่
เอาไปเลยเอาออกไปเลย ไม่แกะให้หรอก
ถ้าซีเนี่ย อายุคนเนี่ยถ้าจะลงดก
มันตกแล้วอ่ะ
นั่น
บันได
จินมันเห็นเงินตก
จ้าฮะ
โอ้ย
ถ้าโอ้ยลูกรู้คนมนบานเต้
เต้นให้หยอดเหรียญ
เต้นได้ไหม
อย่า
อันนี้ให้ทำ
ไม่
น้ำเรานั่งน่ะ แต่สิ
ใหญ่
ตายแบบ
อะไรเอาไปคือ
ตาย
เบ๊อะไร